บทที่ สามสิบสี่ หิ่งห้อยในคืนเดือนมืด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ ลานหินโค้ง เมื่อไฟฟ้าดับมองไปจะมืดมิดสนิทเป็นสีดำ แล้วมีแสงเรืองเล็กๆลอยมาให้เห็น แสงแวบ แวบ แวบ ฝูงหิ่งห้อยปล่อยแสงเรืองอันน้อยนิดติดก้น ทยอยกันบินลอยตามกันมา สร้างสีสันให้บรรยากาศตรงนั้นอย่างน่าดูน่าพิศวง หิ่งห้อยตัวเล็กจิ๋วนี้ ให้แสงเรืองนวลตาเพียงน้อยนิด ได้สร้างวีรกรรมให้มีการเล่าขานต่อๆกันมา และมีการบันทึกจดจำกันมากลายเป็นเรื่องราวในประวัติศาสตร์จีนมาจนทุกวันนี้ เรื่องมีอยู่ว่า เมืองจีนในสมัยโบราณโน้นมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งยากจน ขยันใฝ่หาความรู้ รักการอ่านหนังสือ แต่ไม่มีเงินซื้อน้ำมันจุดตะเกียง เขาเกิดความคิดจากแสงเรืองของหิ่งห้อยนี้ พอตกกลางคืน เขาจึงจับหิ่งห้อยมารวมเก็บไว้ในถุงผ้า จับมาให้พอกับแสงรวมพลังออกมาให้เห็นตัวอักษรได้ พอตกดึก เมื่ออ่านหนังสือเสร็จแล้ว จัดการปล่อยหิ่งห้อยในถุงให้เป็นอิสระ ทำเช่นนี้ทุกคืน มาบัดนี้ ถ้าใครได้อ่านหนังสือ คัมภีร์สามอักษร จะมีการกล่าวถึงเรื่องของเด็กหนุ่มใฝ่หาความรู้ ด้วยการใช้อักษรจีนเพียงสามคำว่า ดักหิ่งห้อยในถุง นี่คือความมหัศจรรย์ของแสงเรืองน้อยนิดติดก้นของหิ่งห้อย เมื่อรวมพลังแสงกลายเป็นวีรกรรมให้เราได้ข้อคิด เกิดจินตนาการสร้างสรรค์อย่างดีทีเดียว